ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์จากคณะวิศวะจุฬากรุ๊ปเพจนะครับรุ่น หนึ่งศูนย์เจ็ด วันนี้ผมมาทำการเฉลยโจทย์ของ Engineering Mechanics นะครับใน Final นะครับปีของ สองพันสิบ นะครับโอเค ข้อนี้นะครับบอกว่า for an instant represent นะครับ when a crank O A passes the horizontal position นะครับก็คือตัวของ crank O A เนี่ยคือตรงนี้นะครับ อยู่ที่โอเมก้าเนี่ยคือแปดเรเดียนต่อวิเนี่ยให้เราหาตัวของความเร็วนะครับที่ G คือตรงกึ่งกลางของ link AB คือของตัวแท่งนี้นะครับ ซึ่งวิธีที่เราจะใช้ข้อนี้เนี่ยที่ผมว่าเหมาะที่สุดเนี่ยก็คือตัวของ geometry นะครับ ก็คือใช้เรขาคณิตนะครับ geometry approve นะครับโอเคก็ขั้นแรกนะครับ เราก็ว่าเขียนรูปก่อนนะครับ เรามีตัวของ link AB นะครับ นี่ link AB แล้วก็ตัวของ OA นะครับโอเคก็วาดให้เรียบร้อยนะครับ ค่อยๆดูข้อมูลทีละอย่างนะผมก็ลากตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ลากเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อหาความสัมพันธ์ของตัว ตัวของตัวความเร็วที่ G นะครับ ขั้นแรกนะผมหามุมตรงนี้ก่อนนะครับ มุมเนี่ยก็คือตัวของ sin sin theta ก็คือตัวของข้ามฉากนะครับ ข้ามก็คือ เก้าสิบ นะครับ ฉากก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ได้มาเป็นหนึ่งส่วนสอง ซึ่งไซน์มีมีค่าหนึ่งส่วนสองนะครับ แล้วเป็นมุมแบบก็คือ สามสิบ องศานะครับ ทีนี้เนี่ยเราได้ตรงนี้เป็น สามสิบแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือ หกสิบ องศานะครับ เอ ซี เนี่ย เอ ซี คือตรงนี้นะครับ ก็คือ เอ ซี ก็คือตัวของ AB นะครับ cos สามสิบ ก็คือแตกเข้ามุมมาตรงนี้ เพราะมันต้องเท่ากันนะครับ ก็จะได้ ซี จี เอ้ย ก็จะได้ตัวของ เอ ซี ออกมานะครับ ต่อมานะครับ เนื่องจากตัวของ บี ซี เนี่ย บี ซี ตรงนี้นะครับ เท่ากับตัวของ ซี จี นะครับ อ่า B ซี บี เท่ากับ บี จี นะ เท่า เก้าสิบ มิลนะครับ ก็จะได้นะครับว่าตัวของสามเหลี่ยมอันนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ก็จะได้นะว่า ซี จี เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ เหมือนกันนะครับ โอเค พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ใช้สูตรของ อาร์ วี เท่ากับ โอเมก้า R นะครับ ก็ค่อยๆไล่ทีละจุด วี เอ นะครับ หา วี เอ ก่อน โอเมก้า โอ เอ คูณ โอ เอ นะครับ ก็ได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ต่อมาเราใช้ตัวของ วี เอ เนี่ยใช้หาตัวของ โอเมก้า ซี จี ได้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น สามจุดศูนย์แปด เรเดียนต่อวินะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเส้นเดียวกันนะครับ ต่อมาก็คือ วี จี เนี่ยก็ก็คือตัวของโอเมก้า ซี จี นะครับคูณกับ ซี จี นะครับ ก็ได้ออกมาเป็น สองเจ็ดเจ็ดจุดหนึ่งสี่ มิลลิเมตรต่อวินะครับ ซึ่งแปลงให้เป็นตัวของเมตรต่อวิก็คือขยับจุดมา หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดสองเจ็ดเจ็ด ซึ่งผมก็ปัดเป็น ศูนย์จุดสองแปด เมตรต่อวินั่นเองครับผม จบนะครับข้อนี้ ก็ถ้าสงสัยข้อนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปถามนะครับ ตอบทุกเมนต์ตอบทุกคำถามอยู่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ